ไม่ใช่ของแม่ฮะใครไม่รู้ ของเรานี่แหละ แต่ว่า วันนี้มาด้วย วันนี้มา ไม่เชื่อว่าเป็นคนไทย ไม่เชื่อว่าเป็นคนไทย อะไรอ่ะ อะไร
โอ้ย
โอ้
อะไรอะไรอะไร ว่าแล้วทำไมมุมกล้องเจ๊กุ้งอิงแปลก
อะไร ไม่แปลกนะ เห็นก็คือเห็นไม่เห็นก็คือตามนั้นแหละ เขายืนบังอยู่ ไม่รู้จะไปเบียดเสียกับเขาทำไม
ๆใช่ อันนี้ไม่เอาแล้วเพราะว่าได้ถ่ายคู่แล้วก็ไม่เอาแล้ว
เอาเหรอ
ถ่ายคู่ชุด ตัวเอง พอแล้วแค่นั้น แค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็สุขใจ
<laughs>
เนี่ย ลายกลุ่มเราก็ใส่นี่ background รูปแรกวันแรกเลยลายกลุ่ม
อืม ชุดแปลกตาเขาไม่เคยเห็นแบบไม่เคยเห็นเลยแหละชุดแบบเนี้ย ไม่เคยมี
ไม่เคยมีใช่
ไม่เคยมี มีแต่เป็นผ้าสิ้นน่ะธรรมดามี ผ้าสิ้นลายไทยอย่างเงี้ยมี
ผ้าปาเต้อะเขาไม่เอามาเป็นชุดนักร้องกันส่วนใหญ่ มันจะเป็นแบบรำ
ไอ้บังกล้อง ไอ้บังกล้อง
หรือว่าเขา
ไม่ได้สนใจนะ
เป็นแอดมิน
แล้วแต่ อย่าคิดแต่ว่าแอดมินเลย ยมนินทร์เขายังด่ามาเลย
อุ้ย อุ้ยชุดใหม่ชุดใหม่
ชุดใหม่ที่ไหน แล้วมันชุดราตรีนั่นน่ะ
สีชมพูนั่นนะนั่นน่ะ ลูกสาวไก่อยู่นั่นน่ะ
โอ้ย
ขึ้นเวทีไม่สวยเลย
ไม่ต้องไม่ใส่ สวยสวยทุกชุดสวยทุกชุดสวยทุกชุด
สวยสวยสวย
สวยทุกชุดค่ะขอบคุณมากค่ะ
แดนเซอร์สู้ชีวิตมากเลย
สู้ที่ไหนเมื่อวานสู้กว่านี้เยอะ
เหรอเมื่อวานฝนตกอ่ะ
เมื่อวานฝนตก ฝนตกแต่ดีมันเป็นลานปูน ฝนตกจะเป็นลานปูนแต่ถ้าวันนี้ฝนตกอ่ะตายพรุ่งนี้ฝนตกก็ตาย
แต่นั่ง ข้างหน้ามีพูดแบบ ที่นี่เคยเห็นผมไปขอถ่ายไหมล่ะไม่เคยไม่ใช่เหรอ ผมก็นั่นแหละถ่ายชุดเดียวชุดตัวเอง
เออขาดคนหนึ่งคนหนึ่งมาบังเออพอ
มองไม่เห็นเลยใช่ไหมตอนนี้
รับหนูด่าได้ไหมล่ะ รับหนูด่าได้ไหมถ้ารับหนูด่าได้ก็มา
อุ้ย
หนูด่าใครไม่เก่งหรอก
ไม่จริง
<laughs> จริงจริงจริง
แต่เราไม่ได้นั่นไม่ได้เลย เห็นไหมโอ้ไม่เห็นนะยัง มือชอบไปโดนเหลือเกิน ผมจะบอกพี่ว่าอย่าบังกล้องนะ
บังอยู่ไม่เห็นหรอก
ลูกสาวทำหน้ายีมากเลย
มันง่วงอ่ะ
โอ้ยตอนลงมาเปลี่ยนชุด
<laughs>
หน้าหอมเลย
มันง่วง <laughs> แต่งหน้าไปด้วยหลับไปด้วยอีก ล้า
หน้าเหนื่อยอยู่แล้ว
เล่นเยอะด้วย
หน้าเหนื่อยอยู่แล้ว ในการพวกนี้แกไม่ได้ไป เพราะว่าแกบอกว่า
ไพ่ไม่ลองขี้ไล่เดี๋ยวโอ้ยร้องเพลง ไม่เพราะเลย รู้แล้วว่ารัก เขาสิเบิ่งลูกบ่เบิ่ง <laughs>
สว่าง
ไปไหนต่อเนี่ย สระบุรี ยาวเลยใช่ไหมเนี่ย
นู่น
บอกว่าไปทำอะไร
ทำอีกแล้ว
บอกอยู่ว่าจะทำอะไร
ไม่ทำไม่ได้หรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะโน่นนี่นั่นนะเอานี่เราตรงๆนะ คือไม่อยากให้มันต้องมาเหนื่อยต้องมาทำอ่ะคือทำคนอื่นไปเถอะ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย ปิดวงจะไปอยู่หัวหินนะ
ใครนะ
ปิดวงจะไปอยู่หัวหิน
อุ้ยมาสิ พูดจริงๆหรอก
ก็บ้านอยู่นั่นแหม่
บ้านที่ก็อยู่หัวหินเหรอ
บ้านอยู่หัวหิน ที่บ้านอยู่นั่น
มาเราไปเที่ยวกัน
เสียไม่ได้
เอา ทำตัวเป็นคนดีอีกแล้วเบื่อ
ไม่ใช่คนดี ที่อยู่คือเราซ่องโลกี ซอยบิณฑบาต
สบาย
พี่จะอยู่ไหมล่ะ
สบายเลยรู้จักคนพาไปเที่ยวแล้ว
พี่จะอยู่ไหมล่ะซอยบิณฑบาต วันวันมีแต่เมากับเมา
โคตรชอบเลย
ร้านเปิดบ่าย 2
เดี๋ยวนั้น
ปิด7 โมงเช้า
ระวัง
จะโดนแบน
ทำไม
พูดเรื่องเมา
ไม่กลัว เพราะว่าเสียงหนูมันดังกว่า